นี่เป็นหัวของแก่นตะวันนะครับ ก็จะนำมาขยายพันธุ์ในฟาร์ม จะปลูก เป็นแนวรั้วนะครับ ซึ่ง แก่นตะวันนอกจากจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้ว นะครับยัง ได้ความสวยงามนะครับ ดอก แก่นตะวัน จะเป็นดอกสีเหลืองแล้วก็ทนมากครับ อยู่ได้นาน นี่ครับ ขยายพันธุ์ด้วยหัวตรงนี้ก็จะแบ่ง นะครับ แบ่ง เพื่อปลูก ตามแนวรั้ว ที่นาของเรานะครับ